สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูฟางในรายวิชาเทคโนโลยี วันนี้จะเรียนเรื่องระบบปฏิบัติการ Windows 10 ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียน ครูฟางมีแบบฝึกพิมพ์สัมผัส ให้นักเรียนฝึกพิมพ์ เพื่อเพิ่มทักษะในการพิมพ์กันนะคะ ให้นักเรียนเข้าเว็บเบราว์เซอร์ ตรงช่อง URL ให้นักเรียนพิมพ์ว่าพิมพ์สัมผัส เพื่อค้นหา หลังจากนั้นให้นักเรียนเลือกไปที่ลิงก์แรก ก็จะปรากฏเว็บไซต์ www.typingstudy.com หรือบทเรียนการพิมพ์สัมผัสออนไลน์ เมื่อปรากฏหน้านี้แล้วให้นักเรียนดูที่เมนูซ้ายมือนะคะ ให้นักเรียนเลือกไปที่บทเรียนที่ 6 และเลือกเจาะคีย์ใหม่1จากนั้นให้นักเรียนเริ่มการพิมพ์สัมผัสได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนพิมพ์สัมผัสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะปรากฏผลคะแนนในการพิมพ์สัมผัสของนักเรียน ให้นักเรียนแคปภาพ หรือถ่ายภาพส่งให้ครูฟางด้วยนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำการฝึกพิมพ์สัมผัส นักเรียนอย่าลืมวางมือไว้บนแป้นเหย้ากันด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนสนุกไปกับการฝึกพิมพ์สัมผัส เพื่อเพิ่มทักษะให้กับตนเองกันนะคะ หลังจากที่นักเรียนฝึกพิมพ์สัมผัสกันเสร็จแล้ว เรามาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนของวันนี้กันเลยค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้กันนะคะ 1. นักเรียนสามารถเลือกวิธีการจัดเก็บข้อมูลใน This PC ได้ 2. นักเรียนสามารถใช้งาน USB Flash Drive ได้อย่างถูกวิธี 3. นักเรียนสามารถตั้งค่าพื้นฐานใน Control Panel ได้ 4. นักเรียนสามารถเรียกใช้งานโปรแกรมที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows 10 ได้ การตั้งค่าต่างๆใน Control Panel นะคะ
Control Panel นะคะก็คือแผงควบคุมการทำงานของโปรแกรมต่างๆ เครื่องมือปรับแต่งการทำงานของ Windows ให้เหมาะสมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ และความต้องการในการทำงานของผู้ใช้งาน
ซึ่งนักเรียนสามารถตั้งค่าต่างๆได้มากมาย แต่ครูฟางจะยกตัวอย่างการตั้งค่าให้นักเรียนดูแค่บางส่วนนะคะ เรามาเริ่มจากการดับเบิลคลิกที่ Control Panel ที่หน้าจอ Desktop หรือคลิก Search
พิมพ์ตัว C เพื่อค้นหา Control Panel นะคะ
เริ่มจากการตั้งค่าวันที่และเวลากันก่อน เลือกที่ Date and Time เลือก Change Date and Time ซึ่งตอนนี้เป็นวันที่ 26 พฤษภาคม 2021 เวลา 10:59 นาที ให้นักเรียนสังเกตตรงมุมขวามือล่างของแท็บงานหรือ Taskbar นะคะ จะมีเวลาบอกซึ่งจะตรงกัน เดี๋ยวเราลองทำการเปลี่ยนวันที่และเวลาดูนะคะ ทำการเปลี่ยนเป็นวันที่ 13 พฤษภาคม 2021 เวลา 2:25 นาทีกันดูนะคะ จากนั้นกดโอเค ให้สังเกตตรงมุมขวามือล่างของแถบงานหรือ Taskbar ก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เราตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการตั้งค่าบัญชีผู้ใช้นะคะ คลิกเลือกที่ User Account เลือก
Make change to my account in PC Setting
อันนี้จะเป็นการตั้งค่าบัญชีนะคะ เราสามารถเพิ่มรูปหรือเปลี่ยนรูป โดยเลือกไปที่ Browse for One แล้วเลือกรูปภาพ จากนั้นเลือก Choose Picture
ก็จะปรากฏรูปภาพที่ทำการเพิ่มเข้ามา Change your account
ก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อบัญชีผู้ใช้ เราสามารถเปลี่ยนชื่อบัญชีได้ตามต้องการ
เลือก Change Name
เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อบัญชี การตั้งค่า Language คือการตั้งค่าภาษา ตรงมุมขวามือล่างของแท็บงานหรือ Taskbar
คลิกเลือกตรง ENG
ตอนนี้นะคะ เครื่องครูก็จะมีแค่ภาษาอังกฤษ วิธีการเพิ่มภาษาเข้าไปนะคะ ให้คลิกไปที่
Language Preference
เป็นการกำหนดค่าภาษา เมื่อปรากฏหน้าต่างนี้แล้วนะคะ ก็ให้เลือก Add a Language จากนั้นค้นหาภาษาที่ต้องการ ตัวอย่างนะคะ ก็จะเลือกเป็นภาษาไทยก่อน เลือกภาษาและคลิก Next จากนั้นคลิก Install เพื่อทำการติดตั้งภาษา จะสังเกตเห็นว่ามีภาษาไทยเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ หรือว่าต้องการเพิ่มภาษาจีนเข้าไป ก็คลิก Add a Language จากนั้นก็ค้นหาภาษาที่ต้องการ แล้วก็ทำการติดตั้ง เราก็จะได้ภาษาจีนเพิ่มเข้ามาอีก
คลิกเลือกตรง ENG
ตรงมุมขวามือล่างของแถบงานหรือ Taskbar นะคะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเรามีแค่ภาษาอังกฤษ ตอนนี้ก็จะมีภาษาไทยและภาษาจีนที่เราทำการตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ This PC นะคะ นักเรียนสามารถดับเบิลคลิก This PC ที่หน้าจอ Desktop ก็จะปรากฏ This PC ขึ้นมา ในส่วนของโฟลเดอร์นะคะ จะมีไว้สำหรับแสดงแฟ้มเก็บข้อมูลพื้นฐาน ส่วนของ Device and Drive ก็จะไว้แสดงไดรฟ์เก็บข้อมูลคล้ายกับกล่องเก็บเอกสารนะคะ
ครูครับ แล้วทำไมถึงมีไดรฟ์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ
ก็เพราะว่าไดรฟ์แต่ละไดรฟ์จะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลที่แตกต่างกันออกไป เรามาเริ่มจากไดรฟ์ C กันก่อนนะคะ ก็จะไว้สำหรับเก็บไฟล์และแอปต่างๆ ไดรฟ์ D นะคะ จะไว้สำหรับเก็บไฟล์งานต่างๆนะคะ ที่เราทำ
ไดรฟ์ E ก็จะเอาไว้สำรองข้อมูลนะคะ
แล้วก็ไดรฟ์ H นะคะ ก็คือ USB drive ของเรา ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมือถือหรือว่าแฟลชไดรฟ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Master Data Backup หรือว่า USB Drive เนี่ย ตรงพยัญชนะภาษาอังกฤษด้านหลังนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักเรียน อุปกรณ์ใดบ้างคะที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูล สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์ ฮาร์ดดิสก์หรือว่า USB Flash Drive นะคะ ทีนี้เราจะมาดูการใช้งานของ USB Flash Drive ที่ถูกวิธีกันก่อน เนื่องจาก USB Flash Drive เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่พกพาง่าย เล็กกระทัดรัดนะคะ และทุกคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้ว
เมื่อต้องการใช้งาน USB Flash Drive นะคะ ตรงเคสก็จะมีช่อง USB port ซึ่งอย่างเคสตัวนี้นะคะ ก็จะมีช่อง USB port อยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะคะ ซึ่งเคสบางรุ่นเนี่ยก็จะมีช่อง USB port ตรงด้านหน้า แล้วก็จะมีช่อง USB port บริเวณด้านหลังของเคสด้วยนะคะ หรือแล็ปท็อปนะคะ ก็จะมีช่อง USB port อยู่ตรงด้านข้างของตัวเครื่องแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นแล้วก็อุปกรณ์ที่นักเรียนเลือกใช้งานนะคะ
ซึ่งพอร์ตแต่ละช่องนะคะ ก็จะแตกต่างกันในเรื่องของการรับส่งข้อมูล มาเริ่มจากพอร์ต USB 2.0 นี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับความเร็วในการเชื่อมต่อข้อมูลสูงสุดถึง 480 เมกะบิตต่อวินาที ส่วนใหญ่แล้วนะคะ USB port 2.0 ตรงช่อง USB port ก็จะเป็นสีดำ พอร์ต USB 3.0 นะคะ ก็จะมาพร้อมกับความเร็วในการเชื่อมต่อข้อมูลสูงสุดถึง 5 กิกะบิตต่อวินาที ส่วนใหญ่แล้วนะคะ USB port 3.0 ตรงช่อง USB port ก็จะเป็นสีฟ้า
ให้นักเรียนเสียบ USB Flash Drive ที่ช่อง USB port
ในแถบงานหรือ Taskbar มุมขวาล่าง เลือก Show Hidden Icons จะปรากฏ USB Flash Drive แสดงว่า USB Flash Drive เชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์แล้วนะคะ เมื่อใช้งาน USB Flash Drive เสร็จแล้ว วิธีการนำ USB Flash Drive ออกที่ถูกวิธี ให้นักเรียนเลือก Show Hidden Icon เหมือนเดิมเลย จากนั้นคลิกขวาที่สัญลักษณ์ USB Flash Drive เลือก Eject ที่ชื่อ USB Flash Drive ที่ต้องการนำออก จะปรากฏ Save to Remove Hardware ก็จะเป็นการนำ USB Flash Drive ออกที่ปลอดภัยแล้วนะคะ
นักเรียนก็สามารถดึงแฟลชไดรฟ์ออกได้เลยนะคะ
การ format flash drive นะคะ เมื่อเรามีการใช้งานแฟลชไดรฟ์ไประยะหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาได้ ซึ่งเมื่อเกิดปัญหานะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแฟลชไดรฟ์ใหม่ให้สิ้นเปลือง เพราะเราสามารถแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ด้วยตนเองง่ายๆ ด้วยวิธีการที่เรียกว่า format ซึ่งการ format เนี่ยก็คือการล้างข้อมูลต่างๆ ที่ถูกบันทึกไว้ในหน่วยความจำของแฟลชไดรฟ์ออกจนหมด เปรียบเสมือนการเริ่มนับหนึ่งใหม่ ทั้งไวรัสและข้อมูลที่มีปัญหานะคะ ก็จะถูกลบออกไปจากอุปกรณ์จนหมดเลย แต่ข้อควรระวังนะคะ ทางที่ดีเราควรมีการสำรองไฟล์ข้อมูลต่างๆ ไว้หลาย ๆ ที่ เพื่อป้องกันการสูญหายของไฟล์ข้อมูลต่างๆ นะคะ วิธีการ format นะคะ ให้ดับเบิลคลิกเข้า This PC จากนั้นนะคะ เราก็ต้องดับเบิลคลิกเข้าไปดูก่อนว่าใน USB flash drive เนี่ยจะมีไฟล์ต่างๆ อยู่ จากนั้นเราก็จะเริ่มการ format นะคะ ให้คลิกขวาที่ USB Flash Drive นะคะ แล้วเลือก Format คลิก Start เลือกโอเค ระบบก็จะทำการ Format เมื่อ Format เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกโอเค แล้วก็กากบาทออกได้เลย ทีนี้เรามาเช็คดูนะคะว่า USB เนี่ยยังมีข้อมูลเหลืออยู่ไหม ก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ USB Flash Drive ตอนนี้นะคะ USB Flash Drive ของเราก็ถูก Format เรียบร้อยแล้ว การจัดการไฟล์และโฟลเดอร์ต่างๆ ภายใน Data D หรือว่า Flash Drive นะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ให้คลิกเลือกก่อนว่าเราต้องการจัดการไฟล์และโฟลเดอร์ในไดรฟ์ไหน อย่างตัวอย่างนะคะ สมมติว่าต้องการจัดการไฟล์และโฟลเดอร์ใน Flash Drive ก็ดับเบิลคลิกเข้าที่ This PC นะคะ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ USB Flash Drive ของเรา ก็จะปรากฏไฟล์และโฟลเดอร์ต่างๆ ที่ถูกจัดเก็บไว้ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาเราจัดการไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์ต่างๆ เนี่ย ส่วนมากเราจะใช้เมาส์ในการคลิกเพื่อเลือกคำสั่งต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ปุ่มคีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ แทนการใช้เมาส์กันดูนะคะ เริ่มจากการสร้างโฟลเดอร์กันก่อน ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน USB Flash Drive เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้สังเกตตรงด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะแจ้งว่าเราอยู่ในไดรฟ์อะไร ตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการสร้างโฟลเดอร์เพื่อจัดเก็บไฟล์เกี่ยวกับการออกแบบผลงานวันแม่ โดยปกติแล้วเราจะใช้การคลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือก New Folder ใช่ไหมคะ แต่ถ้าต้องการใช้คีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ ให้กด Ctrl Shift N ก็จะได้โฟลเดอร์1โฟลเดอร์แล้วนะคะ สามารถตั้งชื่อโฟลเดอร์ได้ตามต้องการ และกดปุ่ม Enter เพื่อยืนยันการตั้งชื่อโฟลเดอร์ หรืออยากสร้างโฟลเดอร์ซ้อนโฟลเดอร์ เนื่องจากเราอยากจัดเก็บไฟล์หลายไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์ mum คลิกเลือกที่โฟลเดอร์ mum ก่อนนะคะ จากนั้นกดปุ่ม Enter เพื่อเข้าไปด้านในของโฟลเดอร์ mum ให้กด Ctrl Shift N ก็จะได้โฟลเดอร์1โฟลเดอร์แล้วนะคะ สามารถตั้งชื่อโฟลเดอร์ได้ตามต้องการ และกดปุ่ม Enter เพื่อยืนยันการตั้งชื่อโฟลเดอร์ นักเรียนสามารถสร้างโฟลเดอร์กี่โฟลเดอร์ก็ได้นะคะสำหรับการแยกไฟล์ต่างๆ เพื่อให้สะดวกต่อการนำไปใช้งาน ถัดมานะคะเป็นการ rename หรือเปลี่ยนชื่อ การ delete หรือลบไฟล์หรือโฟลเดอร์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการ rename หรือเปลี่ยนชื่อกันก่อนนะคะ โดยปกติแล้วเราจะใช้การคลิกเมาส์ขวา แล้วเลือก rename หรือเปลี่ยนชื่อใช่ไหมคะ แต่ถ้าต้องการใช้คีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ ให้เลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการก่อน กด F2 บนแป้นพิมพ์ สามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์หรือโฟลเดอร์ได้ตามต้องการ กดปุ่ม Enter เพื่อยืนยันการ rename หรือเปลี่ยนชื่อ
หรือถ้าต้องการ delete หรือว่าลบไฟล์หรือโฟลเดอร์ ซึ่งโดยปกติแล้ว เราจะใช้การคลิกเมาส์ขวาแล้วเลือก delete หรือลบใช่ไหมคะ แต่ถ้าต้องการใช้คีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ ให้เลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการก่อน จากนั้นก็กดปุ่ม delete บนแป้นพิมพ์
กดปุ่ม Enter เพื่อตอบ Yes เพื่อยืนยันการ delete หรือลบ
ไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการก็จะถูกลบทิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถัดมานะคะจะเป็นการ Copy หรือคัดลอกไฟล์งานหรือโฟลเดอร์ต่างๆ ครูฟางก็จะทำให้ดู 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 จะเป็นการ Copy หรือคัดลอกไฟล์งานหรือโฟลเดอร์ต่างๆ จากไดรฟ์ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ลง USB Flash Drive ให้ดับเบิลคลิกเข้า This PC ก่อนนะคะ สมมุติว่าไฟล์หรือโฟลเดอร์ต่างๆ อยู่ในไดรฟ์ D ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป
โดยปกติแล้วเราจะใช้การคลิกเมาส์ขวาเลือก Copy หรือคัดลอก แล้วก็ Paste หรือว่าวาง แต่ถ้าต้องการใช้คีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ ให้เลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการก่อน จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl C เพื่อเป็นการ Copy หรือว่าคัดลอก
เมนูด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ก็ให้เลือก USB Flash Drive ของเรา
จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl V เพื่อเป็นการ Paste หรือวาง ไฟล์หรือโฟลเดอร์ก็จะเข้ามาอยู่ใน USB Flash Drive เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วถ้าเราต้องการ Copy หรือคัดลอกไฟล์หรือโฟลเดอร์จาก USB Flash Drive ไปไว้ในไดรฟ์ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ล่ะคะ เราจะต้องทำอย่างไร
ซึ่งวิธีก็จะคล้ายๆกับแบบที่ 1 เลย ต่างกันแค่ตอนที่เรา Copy หรือคัดลอกนะคะ ให้นักเรียนเลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการใน USB Flash Drive ก่อน จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl C เพื่อเป็นการ Copy หรือว่าคัดลอก
จากนั้นตรงแถบเมนูซ้ายมือนะคะ ค่อยเลือกไดรฟ์ที่เครื่องคอมพิวเตอร์
ก็กดปุ่ม Ctrl V
เพื่อ Paste หรือวางไฟล์หรือโฟลเดอร์ต่างๆ ได้เลยค่ะ เรามาดูโปรแกรมที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows 10 กันนะคะ ซึ่งโปรแกรมที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows 10 ก็จะมีหลายโปรแกรมที่นักเรียนจะได้ศึกษากัน
โดยปกติแล้วเวลาเราใช้งานโปรแกรมที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows เราต้องคลิกเมาส์ที่ Start แล้วก็เลื่อนหา Windows Accessory หรือโปรแกรมต่างๆที่ต้องการใช้งาน แต่ถ้าต้องการใช้คีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ ให้กดปุ่ม Windows จะปรากฏกล่อง Search หรือค้นหา ก็สามารถพิมพ์ชื่อโปรแกรมที่ต้องการ โปรแกรมแรกนะคะก็จะเป็น Calculator ให้พิมพ์ตัว C ลงไป จากนั้นก็คลิกเลือกโปรแกรม Calculator ได้เลยค่ะ
นักเรียนสามารถใช้โปรแกรมนี้ในการคิดคำนวณตัวเลขเพื่อหาผลลัพธ์ต่างๆทางคณิตศาสตร์ได้ ถัดมาเป็นโปรแกรม Notepad พิมพ์ตัว N คลิกเลือกโปรแกรม Notepad จะเปรียบเสมือนสมุดโน้ตนะคะ นักเรียนสามารถใช้โปรแกรมนี้ในการพิมพ์งานหรือข้อมูลต่างๆได้เลย โปรแกรม Snipping Tool ก็พิมพ์ตัว S หรือสามารถกดได้ที่ปุ่มลัดบนแป้นพิมพ์ก็คือ Windows Shift S จะปรากฏโปรแกรม สามารถคลิกเมาส์ซ้ายเพื่อลากส่วนที่ต้องการตัดหรือแคปได้เลย จากนั้นก็คลิกเลือก Snip Save to Clipboard เลือก Save As เพื่อจัดเก็บไฟล์เพื่อนำไปใช้งานต่อนะคะ โปรแกรมสุดท้ายนะคะ เป็นโปรแกรมอัดหน้าจอ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องลงโปรแกรม วิธีการใช้งานนะคะ ก็จะผ่านปุ่มคีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ ให้กด Windows G นะคะ ก็จะขึ้นแท็บเครื่องมือให้เราเลือกใช้งาน ว่าเราต้องการแคปหน้าจอหรือว่าบันทึกวิดีโอ ถ้าต้องการแคปภาพนะคะ สามารถกดปุ่ม Windows Alternate แล้วก็ Print Screen จากนั้นภาพก็จะถูกแคป
ให้เลือก Screenshot Saved
เราสามารถ Open ขึ้นมาดูได้ว่ารูปภาพเนี่ยถูกจัดเก็บไว้ที่ใดเพื่อนำไปใช้งานต่อ หรือว่า Delete เพื่อลบภาพที่แคปออก แต่ถ้าเราต้องการบันทึกหน้าจอนะคะ สามารถกดปุ่ม Windows Alternate R หลังจากบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดปุ่ม Stop Recording จากนั้นเลือก Game Clip Record สามารถ Open ขึ้นมาดูได้นะคะว่าไฟล์วิดีโอเนี่ยถูกจัดเก็บไว้ที่ใด หรือจะ Delete เพื่อลบไฟล์วิดีโอออก นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคีย์ลัดอีกจำนวนมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูคุณสมบัติทั่วไปของรายการที่เลือก โดยปกติแล้วเราจะใช้การคลิกเมาส์ขวาที่รายการแล้วเลือก Property แต่ถ้าต้องการใช้คีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ ให้เลือกรายการที่ต้องการก่อน กดปุ่ม Alternate Enter สามารถดูข้อมูลทั่วไปของรายการได้ ไม่ว่าจะเป็นชนิดของรายการ ตำแหน่งที่จัดเก็บ ขนาดหน่วยความจำ วันที่และเวลาที่สร้าง หรือการแก้ไขงานครั้งล่าสุด
Alternate F4 ปิดการใช้งานหน้าต่างปัจจุบัน แทนการใช้เมาส์คลิกเลือกกากบาทนะคะ Shift F10 แทนการคลิกเมาส์ขวา Windows Tab ดูหน้าต่างงานที่เปิดใช้งานทั้งหมด แทนการคลิกเมาส์ดูที่ Task View นะคะ Alternate Tab สลับหน้าต่างงานที่เปิดใช้งานอยู่ทั้งหมด แทนการคลิกเมาส์เลือกทีละหน้าต่างงาน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีปุ่มคีย์ลัดบนแป้นพิมพ์อีกมากมายเลยที่จะให้นักเรียนลองไปศึกษาเพิ่มเติมดู และสัปดาห์หน้าเรามาแลกเปลี่ยนปุ่มคีย์ลัดต่างๆ เพิ่มเติมกันนะคะ
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ